ที่วัดไอ้บางเขน
ลุงอยู่ที่ไหนนะอยู่วัดบางเขนใช่ไหมครับผม
บางเขนเมื่อวานเนี่ยโดนที่วัดบางเขนที่เนี่ย
บอกมาเดี๋ยวผม อันนี้ให้
เมื่อวานเนี่ยฉันติดแผลฉันนะ
ไม่เป็น ไม่ได้เดินล้มเองนะ
ไม่ได้ล้มมันขว้างเอาสิลุกมาเปี้ยงเปี้ยงเลยเนี่ย
มันฟาดแล้วมันอะไรคนฟาดมันอยู่ไหนอ่ะ
วิ่งไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ยฉันก็คว้าก้อนหินมาวัดมาตีเหมือนกัน มันคว้างเห็นเปี้ยงเปี้ยงมึงอะไรกันวะเนี่ยคว้างมันคว้างแล้วจับ
อ๋อถ้าฟาดคนแถวนี้เขาไม่เห็นเหรอพี่
ที่ใครเห็นเนี่ยเปี้ยงเปี้ยง เอาไง ดังเปี้ยงเปี้ยงมาลุกมาคว้างเปี้ยงเปี้ยงเอาไงวะเนี่ยคว้างเลยเนี่ย ไม่รู้เรื่องอะไรมันก็ดังลุกมาเบาเนี่ยมันเนี่ยมันเรื่อยมานั่งเนี่ยมันวิ่งมันเอาไป เนี่ยคนหินก็เห็นมันก็วางไว้เนี่ยเนี่ย
นี่นะครับหัวแตก หน้าแตก ยับเลยครับผม เละเลย ได้เละหมดเลยครับ ผมไม่รู้ว่าโดนอะไรมาผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่โดนได้มาว่าหินมันขว้างเนี่ยไอ้พระสุดเนี่ยมันจะมาบิณฑบาตที่นี่นะ แต่มันจะไม่ให้ฉันบินหรือว่าไม่ได้เอาบาตรมา ไม่ได้ไม่ได้โดนหินมันขว้างเอาที่หินไปไหน
ว่าทำไมอยู่ดีๆทำไมเขาต้องมาฟาดด้วยอ่ะ
พวกเขารู้ก่อนเถียงกันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เรื่องบิณฑบาตนี่แหละเราไม่ได้เอาหินมาเนี่ยหินไอ้บาตรมันอยู่ฝั่งโน้น มันไปทำธุระเนี่ยไอ้ หินฝากเขาไว้ฝั่งโน้นไอ้นั่นบาตรอ่ะ มันก็เถียง มันหาว่าเราไม่มีบาตรจะบิณฑบาตยังไงอย่างงี้อย่างนี้ก็เอาไปได้ไปอย่างงี้อย่างนี้ แต่เมื่อวานนะ วันนี้มันก็ไม่ให้ฉันมา
อันนี้หลวงตามาบิณฑบาตตรงนี้ประจำหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ
มาได้2 วันแล้วล่ะ
ไม่มาประจำหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ไม่ได้ประจำแล้วก็มาเว้นมั่งอะไรมั่งไป
ว่าทำไม โอ้โหมันโอ้โหทำไมเละอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ผมมันหินนะที่ปะโถหินมันก็ก้อนเปี้ยงเปี้ยงเลย
เนี่ยเหมือนรอยฟันน่ะ
ฮะ
เหมือนรอยฟันน่ะ
วันอะไรก้อนหินก้อนแถวๆเนี้ย กว้างฉันตื่นมาลืมตาเปี้ยงเปี้ยงเอาอะไรกันวะเนี่ย ฉันก็ก้อนหินมันขว้างก้อนหินลนก้อนหินฉันก็คว้าก้อนหินขว้างมันไปเหมือนกันเนี่ย แต่มันจะโดนไม่โดนไม่รู้เขาก็ขว้างลงไป โอ้โหไม่เคยเป็นนี่ไปได้เลย
โอ้ดูดิเละเลยครับ
เละเลยที แต่แจ้งความไปเถอะมันไม่ได้เรื่องนะ
ไปแจ้งที่สอนอเลยครับผม
มันไม่ไหวอะปวดแล้ว มันอยู่ๆมันก็มันลงมันเสียงกันมาจากโน่นนะจากบ้านนั่นแหละมันจะไม่นำมาบอกจะไปเป็นไรไปแล้ว แต่บิณฑบาตไม่มีบาทเดี๋ยวก็เอานั่นได้ ก็ไม่ยอมมันก็ลงมาเปี้ยงเปี้ยงเลย
มันมี เรื่องผิดใจอะไรกันหรือเปล่าทำไมเขามาทำไมเขาถึงใส่เลยอ่ะ
เรื่องไปใช้เรื่องจะมาบิณฑบาตนี่แหละมันไม่ให้ฉันมาแล้วฉันไม่มีบาทมันอยู่ตรงโน้น เถียงกันมาตั้งแต่วานแล้วละไอ้โน่นก็มาเช้าก็เถียงกันอยู่ มันไม่ให้ฉันมาแต่ฉันก็จะมาบิณฑบาตอ่ะ แล้วเมื่อกี้ก็ลงรถมามันก็มาถึงเอาเลยเนี่ย บอกเป็นไรไปเรามีญาติมีอะไรก็เขาใส่แล้วก็ใส่ก็ได้ก็ไม่ได้น่าเกลียดลงมัน เถียงกันมาอีก
อันนี้จักรยาน
จักรยานใครผมดูเนี่ยยานโยมเข้ามาที่
เอาของใครอันนี้ของใคร
ของญาติโยมที่เขามาจอดอยู่ตามเนี่ย
จักรยานมาด้วยครับผม ไม่รู้ ถ่ายคลิปไปก่อนครับ จะหน้าเกเรเลยแล้วครับผม